กระแสเขามันจังดัง
เฮ้ย <laughs> เกาะกระแสอิหยัง
เกาะกระแสมันดังแหม
พวก
จังได้ยอด
กินอิหยังเกาะ กินเอี้ยน
กินแตกแดกดับ
มันอยากเกาะกระแสซื่อดอก
เออ กินเอี้ยนบ่
มื้อนี้อีสานดงน้อยคนเบิ่งหลายเดี๋ยวนี้
อีสานหยังเกาะ
อีสานบ้านดงน้อยคนเบิ่งหลาย
อีสานบ้านดงน้อยมันก็พอว่าอยู่
คนเบิ่งหลายดิ
โอ้ หลายช่อง หลายช่องเนาะ จากช่องเดียวแตกไปหลายทุกครั้งเลย
บ่าวปุ้ย บ่าวปุ้ย
แตกไป มาซ่อนปลายหอยแองวันก่อน
บ่าวปุ้ยก็ยังพอว่าอยู่ บ่าวปุ้ยแล้ว
แม่นอยู่ติ
โอ้ย อีสานดงน้อยคนเบิ่งหลาย
เฮาเมียเราวันนี้เฮาไปกินอยู่ทุ่งนาจั่งซี้ มันสิเป็นได เอาเนื้อซอยจุ แล้วบัดนี้ตั้งเอาผัก
ต้องเฮ็ดแบบแปลกกัน ซอยจุมันหลายแล้ว
มันสิแปลกกว่าเขาบ่ล่ะ
สิแปลกบ่ เดี๋ยวนี้คนมาเบิ่งบ่
แต่ว่าแปลก แต่ว่าเฮาแต่งงานนี่มันดูดีดูงาม คนเบิ่งเนี่ย
เอาซี้นหมักเยี่ยวไว้ซั่น เยี่ยวมดแดง
เยี่ยวหยัง หยังเกาะ
หมักเยี่ยวมดแดง
ซี้นเป็นจั่งใด
ต้องเฮ็ดเมนูแปลกๆ
ซี้นหยังเกาะ
เอาที่ว่า
ซี้นงัวน่ะไปหมักหางมดแดง ซี้นหมักเยี่ยว เฮาต้องตั้งหัวข้อ
ซี้นมัน คนมันหลายเดี๋ยวเอาที่ว่า
เฮ็ดแบบตั้งชื่อแปลกๆไว้ซั่น เพราะคนได้เบิ่ง
เอาอันอิหยังวะ เดี๋ยวเอา
เห็นว่าช่วงหนึ่งที่ไก่หมักเยี่ยว
หัวดิบ
เอาหาอัน
หมักเยี่ยวมดแดง
ขี้โป่งขี้หลีดไปจั่งซั่น
แม่น
ขี้ซ้อนไปจั่งซั่น
หากิน เห็นบ่ปลาเฒ่า
เอาแบบปลาแบบปลาเข็งปลาค่อปิ้งแซ่บๆนี่ เอาซี้นมันน่าสมัย
มื้อนี้บ้านเฮานี่ต้องเอาแปลกๆกับปลารส
ต้องเฮ็ด
เจ้าหา
เอา
ต้องเฮ็ด ต้องเฮ็ดแบบยามเฮาไปหาสิถ่ายจั่งซี้
เฮาสิไปตำสิแหม ตำหมด ตำเมี่ยงก็ได้
โอ้
ตำ
ตำเมี่ยงบ่มีผู้ลงเนาะ ตำเมี่ยงบ่ค่อยมีผู้ลงนี่
ตำเสียง ตำเมี่ยงใส่มดแดงบ่ มดแดงหลาย เฮาตำลง เฮาก็เอาใส่จั่งซี้ กินเลยบัดนี้ เอาผักมา
จัดงาม
ๆ ไว้แล้วก็งาม โอ้ย แซ่บ
กับย่าง เอาหอยเชอรี่มาเสียบไม้ปิ้งย่างเนี่ย ลงเมนู
ต้มส้มปลารสนี่มีคนเฮ็ดยัง
มันบ่มี อยู่บ้านเฮาบ่มีปลารส
ปลารสแม่
บ่มี สิไปหาอยู่ไส
บ่
บ่ได้ หาบ่ได้
ปัจจุบันเฮามันหายาก
โอ้ย บ่ได้เด้
อย่างแรกเลยจะต้องมีกล้องดีๆ
เอ้ ส่ำนี้เฮาพอ
ยาก มีกล้อง
คันดังแน่ก็จั่งลงทุน
เออ แม่น แล้วดังแน่เฮาจั่งลงทุน
แม่น
บ่ คันนั้นยอดวิวเฮาหลายนี่ เฮาได้หลายปานใด
แล้วแต่เหรียญ แล้วแต่ซื้อเหรียญโฆษณา
โอ้ย ช่วงอยู่บ้านเดี๋ยวเสียง
โกโปร
เกินไปเท่าไหร่
เสียงเครื่องบินลอยแตกบึ้มๆ ซ้ำนิ่มแตกหังพวก
โกโปรมันสุดยอดอยู่แล้ว
สองสาม
โกโปรน่ะ
เจ้าโกโปร
สองสามหมื่นนี่ได้บ่
นี่ไม่หวัดนี่
ว่าพวกรถมาถ่ายอยู่นำบ้านนี่ โอ้ แตกบึ้มๆ พวกช่องเสียงไหนมา พวกดาราพวก
บ่เสียงมันถึงบ่ได้นำ